สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันที่วันที่เท่าไหร่ย้ายกดติดวันที่คือเจ้าเรา <laughs> ย่าบอกว่าเมื่อนี้วันที่เก้าเขามาเห็นอย่างกันงานตอนเนี้ย
มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวแล้วก็มา
มาเที่ยวตอนนี้
แล้วก็มาเอาบักหมาก
มาเอาบอกหมาก
ให้ยาย
มาเอาบอกหมากให้ยายวอนนะคะตอนนี้คือนี่คือคนที่จะกินบอกหมาก
มีมีความตื่นเต้นตอนเห็นบักหมากมาก
บอกหมากตอนนี้นะคะภารกิจของเราวันนี้ก็คือเราจะไปหาบอกหมากให้คุณยายวอนนะคะอันนี้คือคุณยายของกอยเองค่ะ แม่ยายมันกินบักหมากนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะเขี้ยวแมง
อืมแม่นติ
เออแมงติ <laughs> วันนี้คุณพ่อกับคุณแม่นะคะมาเที่ยวที่เอ่อเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยว นี่ก็จะกลับแล้ว
อันนี้ คุณแม่ค่ะพรุ่งนี้คือมาอยู่มาอยู่ได้กี่วันแล้วนะคะ
มาวันที่เจ็ด
มามาตั้งแต่วันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์อันนี้คุณพ่อนะคะเป็นคนขับรถมาที่เชียงใหม่จะเป็นตาดำพ่อเชียงใหม่ฮอนบอ
ร้อนนิดหน่อย
ฮอนนิดหน่อยวะสันนี่มีความเบ้าไทยนะคะบางหมากอยู่ไหนนะอยู่ อยู่ข้างหลังเหรอเอ้าแล้วเข้ามาอย่างเนี่ย อ๋อตรงนี้ไม่ใช่บักหมากนะคะตรงนี้ยังไม่ใช่ที่บักหมากเดี๋ยวตัดไปก่อนต่อไป
วันนี้ไม่ได้ดอกคนจะมาพาอย่างคน
ตอนนี้เราได้บักหมากกันแล้วนะคะทุกคนอันนี้อันนี้ยายจะทำอะไรนะ
ผ่าหมาก
อันนี้ฮะผ้าหมาก
จะเคี่ยวหมากแล้ว
ผ้ายายบอกไทยยายไก่สีบอกไทยน้ำตาลเนาะ
อืม
อันนี้บักหมากนะคะทุกคน
ลูกหมากไม่ใช่บักหมาก
หมากหมาก
บักหมาก แม่เฮ็ดจังไหนกินมาเนี่ย
เคี่ยว
ตำตำเคี่ยว
ตำก่อน
อุ้ยหมองนางแม่คือแบบว่าอินดี้เถอะวะเคี่ยวหมากว่าเกาะ คือบ่บ่เคี่ยวหมากแต่ว่าเคี่ยวกับบ่มีแล้ว
เคี่ยวก็ไม่มี
<laughs> อันนี้ผู้เคี่ยวหมากเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากับเคี่ยวกับบ่มีคือกัน
บ่มันไฟมันดับหรอก
มาดับเทเดล่านี่เดนี่เดนี่เด เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตำหมากนะคะว่ามันจะใส่อะไรบ้างอันนี้อันดับแรกนะคะ
เขาใส่ปูน
อันนี้ใส่ปูนแล้วก็ใส่โคกนะสิอันนี้เบิ้งปูนงาเป็นผู้ภาคซอยนะคะ
ใส่โค
<laughs> นี่อย่างแม่อันนี้ไม่อย่าง
แกนคูน
อันนี้เป็นแกนโคน
เนี่ย
เอาใส่ ให้มันแดงแต่อันนี้มันแดงมันบ่ ตามไปตามมามันแดง
แก่
เบิ้งมีดเบิ้งมีดอู้ตามหมากแล้วอะ พูดนะ ยังไงบ่ทุกคนมีมีการมากไว้พร้อมเนี้ยพูดเนี้ยเอาลิปสติกมามากไว้พร้อมย่านเขารักแก
มันเสียไปเลยเดี๋ยว
อันนี้มันอย่างเนี่ยอันนี้มันอย่างแม่
อันนี้หมากหมากแห้ง
อันนี้เป็นหมากแห้งพูดว่าไปตากแห้ง
อืม
ตากสดแล้วไปตากแห้ง
คือหมากที่เราไปเอามาแบบเมื่อกี้นะคะนี่คือหมากสด อันนี้เป็นคือไส้ห่างมันนะสัน
อันนี้ใส่
ใส่อันน่ะนวลในมัน
โอ
ในหมาก้ที่มันไม่แก่อ่อน
เอียก็ที่มัน
ที่มันอ่อน
ให้มันให้มันอ่อน <laughs> เมาเล่ากันได้ เมาเล่ากันได้
หมากอ่อนอันนี้ก็ผู้หนึ่ง
อันนี้กับผู้หนึ่งว่าสั่น
ผู้หนึ่ง
หนึ่งจากชั่วโมงพอสิได้หนึ่งป่านนี่
เอากับพ่อพ่อตัวมง
บ่พอชั่วโมงยี่สิบนาที
เท่านั้นน่ะ
โอเคเราจะมาดูกันวิธีตำพูกันนะคะ แม่ย้ายเป็นอย่างเขาต้องกลุ่มแบบนั้น
อย่ามันเหี่ย
เฮีย
จะไม่ได้เคี่ยวนะคะเนาะ
มันสิเฮียคำว่าเล่าเฮามันเฮีย
มันจะ
มันเฮียแปลว่า
ว่ามันจะหก
อ่ามันจะหกอ่าคุณย่าบอกว่าอะไรนะคะเหี่ยมันแปลว่าอย่างก็ ถ้ามันเหี่ยมันจะแปลว่า
แปล ว่ามันหก
มาเรียนภาษาอีสานกันวันละคำ แม่ตำไหลปันไดเนี่ยค่อยสิแหลก
เอากระตับจะเดี๋ยวมันก็
อุ้ยแหลกเร็วมากค่ะทุกคนมันแหลกเร็วมากจริงๆนะ
มันก็แดงจึงขึ้น
ตามมันเข้ากันดีๆแล้วมันก็แดงจึงขึ้นมา
โอ้แบบแน่ยังเก็บใส่อยู่
เก็บใจตัว
โอ้ยก็เก็บใส่ยังสัน
มันเหี่ย
ไอ้มัน
มันหกมันหก
คือ คือ อ่าตายละ
มันเด้งออก
เบิดคำสิบอกค่ะทุกคนโอ้อันนี้คือ อันนี้คือยังไงคะ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือแบบ
ตำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ตำเสร็จแล้วนะคะมันก็จะเป็นแบบ
อมตัวนี้
มันก็เอ่อมันก็หมุนเอเล่นะคะ
โอ้ยดูดูมันเนี่ยใส่ปาก
นี่
โอ้กินในเบิงพร้อมนะคะเบิงเงียปากหมดแล้วไม่ต้องมา
เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะภารกิจตามหมาของเราทะเล วันนี้นางแบบของเราคุณยายกับคุณย่านะคะต่อไปนะคะภารกิจต่อไปคือเราจะไปไหนเจ๊ ไปวัดกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าจะไปวัดยังไงบ๊ายบาย